สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้หกสามนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกเกร็ดเล็กน้อยของชวนชมนะครับ ชวนชมพันธุ์นี้ก็เป็นพันธุ์ดอกซ้อนนะครับ รู้สึกว่าดอกจะไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ดอกจะช้ำง่ายเสียง่ายนะครับ หน้าฝนนะครับ ชวนชมเนี่ยชอบเน่านะครับ มีอย่างหนึ่งที่เราช่วยชวนชมได้นะครับ โดยที่ จะช่วยให้โอกาสเน่าน้อยลงนะครับ หรือก็ หรือไม่เน่าเลยนะครับ ก็คือนี่ครับ สังเกตดูนะครับ การจัดวางนะครับ อย่าให้กระถางชวนชมนี่ตั้งอยู่กับพื้นดินนะครับ เพราะว่าบางทีนะครับ การระบายน้ำก็จะไม่ดีนะครับทำให้น้ำขังอยู่ในกระถางนะครับ ก็จะทำให้ชวนชมเน่าได้นะครับ อาจจะใช้วางบนก้อนอิฐก้อนหินหรือพื้นซีเมนต์ก็ได้นะครับ ถ้าเป็นพื้นดินบางทีรากเขานี่ไปอุดนะครับ ตรงที่เป็นรูกระถางนะครับ ก็น้ำก็ขังแล้วก็เน่าเลยนะครับทีนี้ เราควรจะมีอะไรมาลองกระถางนะครับ หรือยกสูงขึ้นจากพื้นได้ก็ยิ่งดีนะครับ แบบนี้นะครับ แถมอีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาปลูกชวนชมนี่เราอย่าไปเอากระถางที่ขนาดใหญ่เผื่อชวนชมนะครับ เพราะชวนชมนี่รากหากินไม่ไกลนะครับ แล้วก็การให้กระถางพอเหมาะเขานี่ จะทำให้ความชื้นและการเก็บกักน้ำในเครื่องปลูกในวัสดุปลูกนี่พอดีนะครับ ถ้าเราใช้กระถางใหญ่เกินไปนะครับ การอมน้ำมันจะมากขึ้นนะครับ ก็จะทำให้โอกาสที่ชวนชมจะได้น้ำเยอะเกินไปแล้วก็เน่าได้นะครับ อ่า ก็เป็นเกร็ดเล็กน้อยนะครับ วันนี้ก็ฝากคลิปกับเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะจะได้ความรู้กันไปนะครับ หากชอบคลิปผมสาระเกษตรสั้นๆ ง่ายๆ ได้ใจความแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ